อาริฮาร์ดหน่อย
Mini heart
มีเออมันนี่ฮาร์ด
อะไรนะ mini heart
มันนี่ฮาร์ด
mini heart นี่ มาไปเป๋าทาผมนะครับ เป๋าทาผมนะ เฮ้ยดูดูครับดูดูดู ไปเลยเด้อครับเด้อ อาจจะกลับไปบ้านพี่ดาวไหมเนี่ยเอา เว้ย สวัสดีครับสวัสดีอุ้ยไปแล้ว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 โอ้ยเฮ้ย อาจจะบ้าเฮ้ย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  เฮ้ยไม่ใช่พี่หลงนะเฮ้ยแล้วมันกัดนะ นี่พาลาบ้านนะครับลาตัวใหญ่กว่า เพิ่น เฮ้ยดู นั่น นั่นนั่น นั่นนั่นนั่นเอาเรื่องของกันที่มือ <laughs> จะไปใส่ครับลูกพี่ สิไปใส่ครับ อือ อือผู้ใดมาเก็บพี่เดี๋ยวลาเก็บให้ครับ มี เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แม่ครับให้ผมกินน้ำนะครับแม่ ให้ลากินคำหนึ่งครับ ลาคำหนึ่ง เร็วเร็ว เร็ว เร็ว
เดินดินกัน มามามา
ปล่อยให้แม่ลูกเล่นครับปล่อยแม่ลูกเล่นนะ ปล่อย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 มาตรงมามึงเปล่า
ปล่อยเลยเหรอ
เออปล่อยเลย โอ้ยแม่ลูก แม่ม้วนมาครับแม่ ม้วนมาครับพุ่นน่ะ เออ อืมดูฮะดูโอ้ยมีความสุขหลายแม่โอ้ยอึ่งเผาอึ่งเผาอึ่งเผาเออรู้จักอึ่งเผาไหมครับ เนี่ยอึ่งเผาอ่ะ มาดีมันยังดีน้อยมามามา มานี่มา
เข้าบ้านแล้ว
เข้าบ้านนี่ว่า ดูเคยดูลูกชาย ลูกเมื่อคืนอืด อืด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 
ปล่อยให้เรียนแต่ว่าเข้าบ้าน
เฮ้ย โอ้ยตั้งเอ้ยมีความสุขแค่น้อยนะโอ้โห เฮ้ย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  เออช้างชงพลังอะ ฮะฮะฮะ อืมอืม อืม ไทยไทย นั่นเก็บมาเป็นที่เป็นทางและหลายเก็บให้กัน อืออืด อืม เข้ามามามาโอ้ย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  โอ้ยเดี๋ยวก็ติดหรอกโอ้ย หลาตัวใหญ่ครับปฏิตะครับ อ่างน้อยก็ตัวลาย อืมยังเห็นบาทตุบาย เออ เออ ไปแล้วหาอะไรเล่นแล้ว นี่ จะไปไหนดูสิจะไปไหนดูสิ ดูสิดูสิ ดูสิ ตัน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  เออ ไม่เอาไม่เอา ไม่เล่น ไม่เอาลูกไม่เอาไปไปไป ไปเลย <laughs> จะเอาอะไร จะไปไหน จะไปไหนครับ ผมอยากกินอ้อยครับ อะไรอยากกินอ้อยสดครับพ่อ อ้อยสดสดไหม อือ <laughs> ไปลูกไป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 แล้วไปแล้วไปแล้วไปไปไป หากินกันครับ โอ้ <laughs> ไม่มีคำบรรยายเลยสำหรับความดื้อความสุขไปลูกไปไปไป ไปนู่นแล้ว สีไปซ้าย ไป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 บุ๊บบุ๊บบุ๊บ ไม่ได้ขโมยอ้อยได้ลำหนึ่ง เอาไปแม่ไป มาเร็วมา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  เร็วมาเร็วมาเร็ว เร็วเร็วมามาลูกมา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  มาเร็ว มาวิ่งมามา ถอยมาเร็ว มามามา
ยังนะ
ดูอะดูอะดูอะ ดูอะ ไม่แซ่บเนาะกินยอดอ้อยนี่แซ่บแห้ง
ฮ้อน
สุดยอด นอนน้ำกันมาครับเอาพ่อพ่ออะไรเด็ดให้ยอดนึง แซ่บได้นี่ยำนะนี่แซ่บได้
เขาเอาไห่ไปเป็นสิบ
เท่าไหร่ทั้งหมดอ่ะ
ทั้งหมดมันมีเจ็ดแต่เราจะให้ไปสิบเลย
อ๋อ มามา ไปไหนอีกวิ่งมา มาลงมานี่มา ด้านในนะครับด้านใน มันห่อนแดดเนาะลากมันอยู่ตรงนี้ตัวพ่อ โอ้ยมองไม่เห็น อือ เอาไปใช้ครับพ่อนี่ฮะ
ทักทายหน่อย ไอ้ฮาริฮาร์ดหน่อย มันนี่ฮาร์ด
mini heart
นี่เออมันนี่ฮาร์ด
อะไรนะ mini heart
มันนี่ฮาร์ด
mini heart
เออสวัสดีครับแม่ติ๊กครับมาถึงก็เจอโฆษณาเลยเดี๋ยวเราว่าไปส่งพี่ดาว
ขั้นนี้ได้ไปช่องพี่ดาว เอ้ยครับผมไปไปไปช่องพี่ดาวไป นี่นี่ไปไหมไปไหม เร็ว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  ไปไปพ่อเป๋าทาผมนะครับ พ่อเป๋าทาผมนะ ดูดูครับดูดูดู ไปเลยเด้อครับเด้อ เอาจะกล้าไปบ้านพี่ดาวไหมเนี่ยเอาเอาดูเอาทา อือ
<laughs>
เว้ย อะไรเนี่ย อะไรวิ่งอะไร เอ้ย
นี่นี่พ่อเออ
เอากล้าไปเอาเอา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากความป่วนไว้ตรงนี้นะฮะ ขอบคุณครับ